มาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ก็มีของดีมา ชวนเพื่อน เอฟ ซี ทานอีกแล้วนะคะ ทั้งทานทั้งกินนะคะพี่น้องพูดสองอย่าง <laughs> โอ้ย พูดภาษาอันไหนเนาะวันนี้นะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ก็มียำวุ้นเส้นนะครับพี่น้องนี่ใส่หมูสับ จะกินอะไรพี่น้องแต่ละวันนี่ เต็มถาดเลยนะพี่น้องดูนะคะนี่เอาถั่วโรยด้วยนี่พี่น้องยำวุ้นเส้น ส่องแดดส่องด้วยนะพี่น้อง นี่ วันนี้มีแดดค่ะพี่น้อง ผักก็เนี่ยมีผักชีลาวพี่น้องถั่ว ผักกันจองนะคะพี่น้องไม่รู้จะกินอะไรไม่ผักกะหล่ำไม่มีพี่น้อง มีเหมือนเดิมมะระยอดมะระพี่น้องถั่ว ถั่วฝักยาวพี่น้อง มานะคะพี่น้องประเทศต่างประเทศนะคะวันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะพี่น้อง ไปข้างนอกมาเหงื่อเต็มหน้าเลยพี่น้อง แป้งเปิ้งก็ไม่ทาแล้วเพราะว่าจะกินยำวุ้นเส้นให้พี่น้อง กินด้วยกันค่ะ อือหือ อันนี้เดดแบบว่าสุดยอดนะพี่น้องเอ้ยอู้กระดินกระดอนพี่น้องเอ้ย ดู ใส่หมูสับตั้งเยอะนะพี่น้องก็ใส่เห็ดเห็ดเข็มทองนะพี่น้อง อันนี้เห็ดเข็มทองพี่น้อง อืม อืม อืมอร่อยพี่น้อง ขอโทษอภัยพี่น้องใช้มือนะอืม ผักกันจอง ทำมะเขือเทศตั้งเยอะพี่น้อง ยำวุ้นเส้นใส่หมูสับใส่เห็ดเข็มทอง แซ่บด้วยพี่น้อง คุณน่ะ อันนี้กินยำๆนะพี่น้องเมื่อวานเรากินขนมจีนไม่ได้กินยำวุ้นเส้น อร่อยครับพี่น้อง เวลาแต่มะระมะระมันแก่แล้วพี่น้องกินไม่ได้ข้างในมัน ที่กัดกรอบๆไปพี่น้องนี่ต้องปาดเอานะ แก่แล้วพี่น้อง แก่แล้วมันแข็งนะ กินได้แล้วพี่น้อง ไม่ได้มันออก โอ้ ขยะอยู่ไกลพี่น้องไว้ตรงนี้ก่อน เราก็ปาดเอาแต่เนื้อข้างบนบนท่านพี่น้องข้างข้างในมันเม็ดมันแก่แล้ว มันกัดก็ปุ๊บไม่ได้แล้วพี่น้องสิ ฟังมาเนี่ยพี่น้อง เออพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยนะ ใช้มือนะครับพี่น้องลองใช้มือเหมือนพี่น้องเขากินกันนะ ก็อยากใช้มือพี่น้องล้างมือสะอาดแล้วค่ะ แบบ ใช้มือเลยพี่น้องยำเส้นอืม นี่พี่น้อง โอ้ อร่อยมากพี่น้อง ใช้มือด้วยก็ใช้ช้อนด้วยนะพี่น้อง เนื้อพี่น้องคุณเด้อเต็มถาดไปทีนี้ เรียบร้อย อืม อันนี้ก็เป็นเห็ดเข็มทองพี่น้องนี่ อืม เอาพี่นก ยอดมันล้างไว้ก่อนพี่น้องขยะ อืมแซ่บหลายพี่น้อง หัวนี้เลยพี่น้องนี่ ใส่มะเขือเทศอย่างเยอะเลยพี่น้อง นี่มะเขือมะเขือน้อยบ้านเรา อืม ผักชีลาวพี่น้องแกๆเราก็ไม่กิน ทั้งมือทั้งช้อนเลยพี่น้องมือล้างสะอาดเลยพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยพี่น้องมันอร่อยจริงนะ นะพี่น้อง ผักกันจอง ผักยาว นี่มันแก่ดิพี่น้อง เจ็บกันพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย แก้วน้ำ วันนี้มีแดดแต่พี่น้องไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ แดดส่องเข้ามาเลยพี่น้อง อืมอร่อยมากพี่น้อง เอามือทางช้อนนะพี่น้อง เสือ มะเขือก็มี อืม ไม่ค่อยถั่วพี่น้อง หามะเขือน้อยก่อนนี่ พี่น้องดูที่นี่ พี่น้องคิดว่าจะหมดไหมล่ะไม่หมดหรอกพี่น้อง กินตอนเย็นอีกนะ ทำแบบอร่อยมากเลยพี่น้องใส่หมูสับใส่มะเขือเทศเยอะๆเลย นี่ อืม เนี่ยวางนี่ก่อนพี่น้องมันอยู่ไกลถุงก็ไปเอามา อืม พี่น้อง อืม วางไว้นี่ก่อนพี่น้องขยะ นี่ค่ะ ยังไม่หมดแน่นอนพี่น้องอิ่มแล้วเนี่ย ยำตั้งเยอะนะพี่น้อง อืมลองดู เห็ดเข็มทอง ผักกันจองมันแก่แล้วพี่น้อง อ้าว แก่แล้วเนี่ย โอ้ กระเด็นกระโดนนะพี่น้อง เช็ดมือก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยลาพี่น้องก่อน โอ้เผ็ดพี่น้อง เช็ดก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ เดี๋ยวโกงไว้ก่อนนะพี่น้องแซ่บหลายพี่น้องดูสินี่ ยอดเลยไอ้หมูสับตั้งเยอะแยะ ไอ้หมูสับใส่เห็ดเข็มทอง ไอ้มะเขือเทศดูนี่ นี่ ไป กินน้ำก่อนพี่น้อง กินได้หมดแล้วพี่น้อง หิวจัด เหงื่อเต็มหน้าเลยร้อนก็ร้อนเดินไปข้างนอกนะพี่น้องไปซื้อ ซื้อต้นหอมซื้อมะเขือเทศมา ของตัวเองไม่มีใส่ต้นหอม โอ้ย อิ่มเลยได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้อันนี้ขยะนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่น้อง กระดาษไว้ข้างล่าง วางตรงนี้ก่อนนะพี่น้อง นี่ไว้แค่กินใหม่ ก็จะมาเนี่ยครับพี่น้องก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะกับเหมือนเดิมฝากพี่น้องอยู่ในประเทศต่างประเทศฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจทำ อี พี หน้าต่อไปค่ะก็ขอให้พี่น้องในประเทศต่างประเทศนะคะเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องพี่น้องคนไหนที่อ่านคอมเมนต์ไม่ทัน ก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง ก็จะพยายามไปถึงบ้านพี่น้องนะคะถ้าอ่านคอมเมนต์ช้าหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะตามไปถึงบ้านนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ